ชอบบอสโจกับบอสบิ๊กค่ะเป็น FC
ชอบเป็นชีวิตจิตใจค่ะ
เป็น FC เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนครับและตอนนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสอยู่ที่ SF Terminal พัทยานะครับ วันนี้เราจะมาแอบส่องคนที่กดบัตรภาพยนตร์คายอ้อกันว่าทำไมเขาถึงอยากดูคายอ้อครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ทุกคนครับประเดิมที่คุณพี่สองท่านนี้เลยครับ เหมือนจะมากดคายอ้อมาชมคายอ้อเหรอครับ โอ้ยพี่หมูครับ
ชอบบอสโจกับบอสบิ๊กค่ะเป็น FC
ชอบเป็นชีวิตจิตใจค่ะ
เป็น FC เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนครับและนี่คือพี่อีกหนึ่งท่านนะครับ ที่กำลังมากดบัตรชมภาพยนตร์คายอ้อนะครับครับ ถึงอยากมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
เหมือนมันเป็นหนังที่พื้นบ้านเราเนาะ ก็อยากมาดูเพราะว่ามาอยู่พัทยาอยู่ในเมืองมานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยได้กลับไปบ้านตัวเอง
ก็เลยคิดถึงขอบคุณมากครับต้องบอกว่าวันนี้คือเรามาที่เทอร์มินอลพัทยา เราเห็นคนต่างชาติเยอะมากๆแบบอยากเห็นคนบ้านเรามาชมเนาะ
มาประจำ ใช่
ทุกคนครับและนี่มากดคายอ้ออีกแล้ว ถึงอยากมาชมภาพยนตร์คายอ้อครับ
อ๋อพอดีติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ใช่เป็น
นี่
หนูเป็นคนอีสานมาทำงานอยู่ที่นี่ใช่ชอบหมอลำอยู่แล้วก็เลยเห็นมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำหนังขึ้นมาก็เลยอยากมาชมค่ะแล้วก็เห็น
โอ้ ครับ นี่
teaser แล้วดู มันน่าดูมันน่าขนลุกดีค่ะ
นี่แล้วอีกคนล่ะครับ
ค่ะก็ชอบชอบค่ะชอบนักแสดงที่เขาเป็นหมอลำแล้วก็มาทำภาพยนตร์อย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากดู
อยากดูเพราะฉะนั้นทำไมถึงอยากชม
ใช่ เขาบอกว่ามันสนุกค่ะ
นี่เขาบอกว่ามันสนุกนะครับ ขอบคุณนะครับ ชมให้สนุกนะครับ เมื่อวานนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับคายอ้อ
คนดูเยอะมากค่ะ ต้องได้เพิ่มรอบเป็นรอบ4 ทุ่มอีกรอบหนึ่งคนก็ยังแน่นอยู่
โอ้โห เพิ่มรอบเป็นรอบ4 ทุ่มแล้วเขาได้กลับกี่โมงครับเนี่ย
น่าจะได้กลับตอนช่วงประมาณเที่ยงคืนเกือบๆตีหนึ่งอะ
โอ้โห เมื่อวานนี้คนเยอะนะครับที่นี่ โอ้โห ทุกคนครับ อิมไม่คิดว่า SF Cinema Terminal พัทยาเนี่ย คนจะมาชมคายอ้อเยอะขนาดนี้นะครับ ไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของน้องพนักงานเนี่ยเขาบอกว่ามาชมกันไม่ขาดสายเลยทีเดียวครับ ซึ่งในความเข้าใจของเราเนี่ยคิดว่าพัทยามีแต่ชาวต่างชาติเนาะ แต่คนบ้านเราเนี่ยอยู่ที่นี่กันเยอะมากๆเลยนะครับ มาชมกันเยอะมาก นี่คือบรรยากาศคนที่มากดบัตรคายอ้อแล้วก็มารอชมนะครับ ต้องบอกว่าด้านบนอีกเยอะมากเลยครับทุกคน เพราะฉะนั้นก็มาชมกันเยอะๆนะครับที่ Terminal พัทยานะครับ SF Cinema เนี่ยได้ไปสัมภาษณ์คนที่พัทยามานะครับเขาไปชมภาพยนตร์คายอ้อกันเยอะมากเลยนะครับที่ Terminal นะครับ SF Cinema โอ้โห อยากให้ไปชมกันเยอะๆนะครับ ตอนแรกคือเกินคาดมากๆ เราไม่คิดว่าคนพัทยาจะไปชมคายอ้อเยอะขนาดนี้นะครับ และสำหรับเมื่อเช้านี้นะครับ ต้องบอกว่า โอ้โห ยอดพุ่งไปถึง 6.5 ล้านบาทนะครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับทุกคนสำหรับภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ดีใจกับบอสโจโยมนินทร์ครับ ถือได้ว่าเปิดฉากออกมาได้อย่างสวยงามจริงๆครับ แล้วก็คอหนังหรือว่าคนที่เขา วิเคราะห์หนังเนี่ยเขาก็ออกมาพูดกันนะครับว่าภาพยนตร์เนี่ยวันแรกถ้าแตะไปถึง 5 ล้านได้นี่โอ้โหลุ้น100 ล้านอย่างแน่นอนครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับบอสโจโยมนินทร์นะครับแล้วก็อยากจะทุกคนออกไปสนับสนุนกันเยอะๆเลย เห็นบอกว่าพรุ่งนี้ทุกคนคอมเมนต์มาเยอะมากๆเลยนะว่าเสาร์อาทิตย์นี้นะครับทุกคนจะไปชมภาพยนตร์คายอ้ออย่างที่บอกว่าทุกคนที่ได้ชมกันเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยบางคนให้ 10 เต็ม 10 เลยนะทุกคนด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับที่ได้คติได้ข้อคิดโอ้ทุกอย่างครบรสมากๆ มีทั้งตลก มีทั้งหัวเราะนะทุกคนมีทั้งโศกเศร้าเคล้าน้ำตา แล้วก็มีทั้งหลอน มีทั้งผีอะไรต่างๆ ก็ถือว่าอย่าพลาดชมนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมภาพยนตร์คายอ้อแล้วก็มี plan ที่จะไปชมภาพยนตร์นะครับ ก็เข้าไปชมกันเยอะๆ อย่างที่บอกว่าเป็นปรากฏการณ์เนาะผู้สูงวัยเข้าโรงภาพยนตร์บางคนบอกว่าไม่ได้เข้าโรงหนังเนี่ยมา 40 50 ปีแล้วครับทุกคนแล้วรอบนี้แหละ ที่จะได้เข้าไปชมอุ๋งอิงนะแล้วต้องบอกว่าช็อตที่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงออกมาแต่ละช็อตนี่คือแบบโอ้โหนะครับทุกคนหลายคนบอกว่าขนลุกมากๆ เพราะว่าอุ๋งอิงเองเนี่ยน้องเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วในเรื่องของเสียงร้องในเรื่องของการแสดงต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น 10 เต็ม 10 อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนนะไปดูกันเยอะๆนะครับและยิ่งเพลงเพชรชาวดินเนาะวินาทีที่อุ๋งอิงร้องเพชรชาวดินเนี่ยโอ้โหเสียง surround มากๆ แล้วก็อยู่บนจอภาพยนตร์ และเสียงในโรงภาพยนตร์คือแบบขนลุกแล้วก็อยากจะทุกคนไปสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆนะครับวันนี้อย่างที่บอกว่าเดินทางมาวันที่ 2 แล้วครับทุกคนสำหรับการเปิดตัวภาพยนตร์คายอ้อให้ชมพร้อมกันทั่วประเทศ วันนี้ก็ยังคึกคักมากๆเลย ที่จังหวัดร้อยเอ็ดคนต่อแถวต่อคิวกันเพียบเลยทีเดียวครับทุกคนเนาะอย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้อาจจะเป็นรอบฟรีวันนี้ก็เป็นรอบที่ ซื้อตั๋วแต่ว่าทุกพื้นที่ต้องบอกว่าแน่นนะครับ อย่างวันนี้บ่อวินเองนะที่ลดราคานะครับ คนที่อายุไม่ถึง 23 ปีนะครับลดเหลือ 79 บาทเท่านั้นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ไปกันเยอะๆครับสำหรับใครที่อยู่แถวบ่อวินนะครับ
ดีมากเลิศ
ดีมากเลิศ
ระทึกมาก
ระทึกมากโอ้โห
เดี๋ยวจะกลับมาดูอีกครับวันอาทิตย์พร้อมครอบครัวครับ
โอ้โห
สนุกมากเลยค่ะ
น่ากลัวมาก
คายอ้อคายอ้อคายอ้อสนุกค่ะ
สนุกดีค่ะ
น่ากลัวสุด
ๆคายอ้อคายอ้อม่วนครับบ่ผิดหวังครับผม
สุดยอดมากเลยครับผม
สุดยอดมากครับ
สนุกมากครับ ได้ลุ้นได้ลุ้นตลอดเลย
ขอบคุณครับ
แบบจบแบบรู้เรื่องครับ
โอเคครับ
สนุกมาก
นี่
สุดยอดมากค่ะพ่อโจ ชอบมาก
สนุกมากค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
ครบรถนี่จะดูอีกรอบหลังจากจบแล้วหนึ่งรอบ ขอ 3 คำให้คายอ้อหน่อยครับ
โอ้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากระทึกมากใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ ทุกคนนี่เพิ่งดูจบนะ แล้วจะดูอีกขอบคุณครับ สวัสดีครับ คายอ้อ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 โอ้โห มาเยอะมาก เอ๊ โอ้วันนี้มาดูกัน3คนเลยทุกคน นี่คือแก๊งวัยรุ่นนะที่เขารู้จักคายอ้อด้วย รู้จักคายอ้อจากไหนลูก
รู้จักใน TikTok
ใน TikTok โอ้ยน่ารักมากๆเลย
อ๋อ
ไปรีวิวให้นาด้วยนะ
อืม
ยอดเก่งมาก
ไม่กลัวผีใช่ไหม
วันนี้ต้องสะดุ้งเลยนะ ไม่
อ่ะคิดลั่น
ราชาชลบุรี โอ้โห นี่คือคนมาชมภาพยนตร์คายอ้อนะครับ เยอะมากๆเลยทุกคนนี่นะครับ อันนี้ FC น้องอิงใช่ไหมครับนี่ <laughs> มารอเลยนะครับ บางคนครับ นี่โอ้โห มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย <laughs> คือทุกคนต้องบอกว่ามาตั้งแต่บ่ายโมงเลยนะ คือพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับที่มารอชมภาพยนตร์คายอ้อในตอนนี้นะครับ เห็นไหมฮะ แฟนคลับคายอ้อถึงอยากชมหนังคายอ้อครับ
อ๋อ ชอบดูลูกสาวอุ๋งอิ๋ง
นี่แฟนคลับน้องหญิงเพชรบ้านแพงนะ
เตรียมผ้าห่ม
เตรียมผ้าห่มมา โอ้โห present อีกนะครับทุกคนดู นี่ <laughs> มาดูคายอ้อต้องพกผ้าห่มมา นี่ ไม่คือถ้าสมมติว่าผีมาก็คือเอาขึ้นมาอย่างนี้เลย <laughs> ทำไมถึงอยากชมภาพยนตร์เรื่องนี้ครับคุณพี่
เรื่อง ก็คือเหมือนกับว่าเราเหมือนเราตั้งใจอะค่ะเพราะว่าเราติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานาน
มานานมาก
แล้วลูกสาวเราแสดงด้วยนี่คือดว่งใจที่สุดเลย <chuckles> ค่ะ
นี นี่เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยเนาะแล้วก็เห็นความตั้งใจของบอสโจของอุ๋งอิงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะของทีมงานนักแสดงทุกคน
อืม
ก็คือเรา ความตั้งใจเราเต็มเปี่ยม
เต็มเปี่ยมเลยครับ
ใช่ค่ะพี่อุ๋งอิ๋งค่ะ